ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มีน้องคนหนึ่งถามเข้ามานะครับว่า ช่วยสอนวิธีการทำน้ำเขียวฤดูฝนหน่อยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ จะตอบให้สั้นๆนะครับทำเหมือนเดิมอ่าลดปริมาณสารอาหารลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าหน้าฝนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันจะเน่าเยอะนะครับ ก็ ให้เรานะครับลดสารอาหารพวกลำนะครับ หรือว่า จะเป็นลำหรืออาหารไก่พวกนี้นะครับ ที่มันจะไปหมักนะครับ ให้น้ำมันเน่านะน้อยลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทำแค่นี้แล้วก็ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เราต้องทำเหมือนเดิมนะครับ มันโดนฝนก็โดนได้นะครับ มันไม่เป็นไรนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนนะครับ ไป ให้อาหารปลากัดนะครับ เป็นปลาแรกเกิดที่เราเพาะแล้วก็ มีการเปิดดูไข่ มีการอัปเดตในคลิปสั้น เป็นคลิปวิดีโอสั้นใน YouTube นะครับ ผมก็ได้ เข้าไปทำคลิปตรงนั้นเพิ่มลงไปนะครับ เวลาอัปเดตอะไรสั้นๆนะครับ ก็จะไปทำอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็คือเป็นคลิปสั้นนะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นเคยผ่านดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปให้อาหารแล้วก็เตรียมบ่ออนุบาลแล้วก็วิธีการจัดบ่ออนุบาลนะครับ รอบนี้จะเพิ่ม อ่าขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับ ส่วนของในบ่อนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆสำหรับสองบ่อเนี่ยนะครับ ก็เป็นบ่อปลากัดอีสานนะครับ ที่เรา ทำการเพาะขึ้นมานะครับ วันนี้จะมาให้อาหารเปิดปากนะครับ ด้วยไรแดงนะครับ นี่ก็เป็นไรแดงวันนี้นะ สำหรับบ่อที่เราจะเปิดดูบ่อนี้นะครับ เขาได้ไข่ทีหลังนะครับ ได้ไข่ช้ากว่าบ่อข้างๆนะครับ ก็มาเช็คดูหน่อยนะครับ สังเกตตรงบอร์ดดำๆนะครับ อันนั้นก็คือลูกปลานะครับ ลูกปลายังไม่ออกจากบอร์ดนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ อ่าก็ยังวนอยู่ในบอร์ดอยู่นะครับ เราก็จะยังไม่ให้อาหารนะครับ ยังไม่ให้นะครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเช็คดูบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ได้ไข่ ก่อนนะครับ นี่ครับสำหรับบ่อนี้ลูกปลานี่เริ่มออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ลูกปลาเริ่มออกมาแล้วนะครับ พ่อปลาก็ออกมาดูนะครับ บอร์ดก็หนากว่าบ่อเมื่อกี้นะครับ โดยลักษณะพ่อปลานี่แตกต่างกันตรงนี้ครับ การเลี้ยงลูกนะครับ บางตัวก็เลี้ยงได้ดีนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับสำหรับบ่อนี้ก็ลูกปลาเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตัก ไรแดงให้นะครับ ก็สำหรับ วันแรกจะเน้นเป็นพ่อปลานะครับเพื่อนๆผมจะให้เป็นพ่อปลาเป็นหลักเลยนะครับ เอาขอเปลี่ยนหน่อยนะครับ มันมีลูกน้ำนะครับ อ่า นี่ครับ ให้ไม่เยอะนะครับ คือไรแดงให้ไป พ่อปลากินพอแบบ ประทังไปนะครับ ลูกปลายังกินไม่ได้นะครับ ก็คือเพิ่งออกจากไข่ได้วันเดียวนะครับสำหรับลูกปลาชุดนี้นะครับ ก็เขายังมีตัวไข่แดงนะครับที่ติดมากับตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้ อ่า จากนั้นปิดไว้นะครับ ก็ให้แสงเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกปลาเริ่มออกมาแล้วนะ จากนั้นเราก็จะไปเตรียมบ่ออนุบาลเขานะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมไว้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเลือกบ่อนะครับ ผมจะตากบ่อไว้ประมาณหนึ่งวันนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เติมน้ำสะอาดนะครับ น้ำที่เราพักไว้อย่างดีนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะเพื่อนๆ ถ้าน้ำแบบ ไม่ดีนิดหน่อยนี่ก็คือร่วงทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าลูกปลานี่ เขาไม่ได้เกิดในน้ำตรงนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เราเอามาเทใส่นะครับ ถ้าน้ำมันมีคลอรินหรือว่ามี ความเป็นกรดเป็นด่างเยอะนะครับ มันก็จะไม่รอดนะ ผมจะเติมไปประมาณสิบลิตร เอ้ยสามสิบลิตรนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นใบหูกวางนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่ น้ำหมักนะครับ จะเอาใบหูกวางหนึ่งใบนะครับ ต่อน้ำสามสิบลิตรนะครับ ผมก็ทำแบบนี้เป็นประจำนะเพื่อน นี่ครับ แล้วก็ใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ นี่แหละตัวปรับค่าน้ำนะครับ เพราะว่าผมใช้เป็นน้ำฝนนะ อ่า อันนี้ก็คือ เพิ่มเติมมานะครับ ผมจะใส่แหนตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามัน สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งแสงเยอะนะครับ ตรงนี้ จะโดนแสงตอนเช้านิดหน่อยนะครับ อ่า ก็เอาเพิ่มเข้ามาให้ลูกปลาเนี่ย มาเกาะมาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปเอาไฟมาส่องดูนะครับ นี่ครับก็คือลักษณะบ่อที่เราเตรียมไว้ อนุบาลลูกปลานะครับ ดูแหนตัวนี้นะครับ มันเขาจะเป็นเศษฝอยๆเป็นแบบนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับลูกปลาที่ เข้ามาอยู่อาศัยนะครับ ตามแหนนะครับ นี่มันดีเลยนะแหนตัวนี้มันเกิดง่ายนะครับ ติดง่ายนะครับ อ่าไม่ต้องใช้รากไปยึดดินนะครับ เขาลอยอยู่บนน้ำเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับนี่ครับ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะใช้ทดลอง ในการเพาะปลานะครับ แต่ในการเพาะปลาเราต้องปิดฝาไว้นะครับ ก็เลยยังไม่อยากทำนะครับ กลัวแหนมันเน่านะครับ อ่าก็ประมาณนี้เดี๋ยววันเทก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ